ใจใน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 ธุรกิจอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อเคยมีโอกาสศึกษาเนาะก็เล่าเล่าให้ต้าฟังก็เลยว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสให้พี่ต้าเนี่ยมีโอกาสได้เล่าให้พี่นัทฟังนะคะเพราะว่าต้าเนี่ยมีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยตั้งแต่เป็นนักศึกษาเลยแล้วก็ไม่เคยทำงานด้านอื่นเลยต้าเนี่ยทำเครือข่ายเป็นอาชีพเลยมาเป็นสิบปีแล้วทีเนี้ยพลอยก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับต้ามาประมาณห้าปีที่พี่นัทได้พอรู้จักเนาะแล้วก็เห็นคนทำเลกาซี่ในจังหวัดเพชรบุรีไม่ว่าจะเป็นพี่โอพี่โอที่เคยไปใช้ฟิตเนสอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เปลี่ยนแปลงลดน้ำหนักไปได้ประมาณโอ้โหหลายโลเลยแล้วพี่โอก็เป็นไขมันพอกตับด้วยก็คนในพื้นที่รู้จักพี่โอพาดไหม
อืม อืม รู้จักรู้จัก
อ่ะเนี่ยคนนี้ก็เป็นทีมงานพลอยที่นำพา
คนที่ คนที่มีฟิตเนสนะ
ที่ ใช่ใช่พี่โอเป็นทีมงานพลอยมาร่วมงานกันสามปีแล้วแล้วก็พี่โอเนี่ยนำพาคนมาแบบโอ้โหองค์กรขนาดใหญ่เลยพี่ประมาณเกือบเกือบสี่แสน
อืม
พี วี เลย เดือนที่ผ่านมาเจอโอภาสคนเดียวเองนะ
อืม
แล้วพลอยรู้จักพี่โอมาก่อนด้วยพลอยรู้จักกับแฟนเขา
อืมฮึ
แล้วแฟนเขาอะทักมาเมื่อสามปีที่แล้วบอกว่าเอออยากอยากมาทำธุรกิจนี้อยากเข้ามาศึกษาแล้วก็แฟนอ้วนด้วยอยากให้แฟนมาลดน้ำหนักที่นี่
อ๋อ
นั่นแหละก็เลยเจอพี่โอแล้วก็เลยกลายเป็นจุดที่เขาเรียกว่าจุดแบบหนึ่งคนนะมันไม่ใช่แค่หนึ่งคนไงแต่มันคือหนึ่งคนหนึ่งเครือข่ายขนาดใหญ่
อืม
เชื่อไหมว่าพลอยเจอพี่โอคนเดียวอะแต่พี่โออะสามปีผ่านมาพี่โอสร้างองค์กร
อืมฮึ
volume ธุรกิจเดือนที่แล้วส่งพลอยจุดเดียวเลยประมาณกี่แสนเนาะเกือบเกือบหกแสนแต้มอะหกแสน พี วี
อืม
สามปีเอง
ครับ
เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งวางสายจากพี่โอพอดีแกไปทำเคสมาแล้วก็เพิ่งได้โทรคุยกันแล้วก็เอ่อก็เป็นอีกหนึ่งคนในพื้นที่เลยคนบ้านแหลมด้วยแล้วก็เป็นคนที่เป็นผลลัพธ์ชัดเจนในเรื่องของการมาลดน้ำหนักลดไขมันแล้วก็เอ่อดูแลสุขภาพ แล้วก็
อืมฮึ
คนเข้ามาเนี่ยก็เลยอยากให้พี่นัทได้ลองเปิดใจแล้วฟังดูว่าวันนี้ถ้าเราเห็นแล้วว่าคนในหนึ่งดูก่อนเลยคนในพื้นที่ประสบความสำเร็จมีคนทำจริงได้จริงแล้วก็อืม สินค้ามันจะเป็นหนึ่งสิ่งเลยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นเห็นช่องทางในการทำตลาดได้แน่นอนว่าถ้าสินค้าไม่ดีพลอยไม่สามารถสร้างวอลลุ่มธุรกิจสิบล้านบาทได้ อันนี้คือสิ่งการันตีให้พี่นัทได้ได้ความมั่นใจแน่นอนว่าแน่นอนแหละเวลาเราจะเข้ามาจับธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หนึ่งเราดูบริษัทมั่นคงจริงไหม
อืม
ระยะยาวจริงหรือเปล่าสองคือเราต้องดูสินค้าว่ามันไปได้หรือเปล่าสิ่งแรกที่พลอยดูเลยคือพลอยตอนแรกพลอยไม่ดูบริษัทเลยนะพลอยดูสินค้าก่อนเลยตอนที่พลอยเข้ามาทำเนี่ยพลอยบอกว่าพลอยขอดูสินค้าก่อน
อืมฮึ
ถ้าสินค้าไม่ดีพลอยทำตลาดเพชรบุรีไม่ได้ ถูกต้องไหมถ้าสินค้าไม่ดีคนไม่ซื้อคนด่าด้วย
อืม อืมฮึ
ฉะนั้นเนี่ยวันแรกที่พลอยมาเจอพลอยดูสินค้าแล้วพลอยให้แม่พลอยกินก่อนเพราะแม่พลอยเป็นข้าราชการเกษียณฉะนั้นเนี่ยโปรไฟล์แม่พลอยเนี่ยพลอยว่าก็มีมีมีอิทธิพลมากพอในการที่เราจะสามารถโน้มน้าวให้คนมากินได้ แต่ถ้าแม่กินแล้วตายเนี่ยแสดงว่าสินค้ามึงเหี้ยมากแล้ว แต่ถ้าแม่กูกินแล้วรอดเนี่ยแสดงว่าสินค้าดีโคตรเลยฉะนั้นเนี่ยพลอยก็เลยเอาแม่เนี่ยมาเป็นตัวตั้งต้นในการที่ใช้สินค้าตอนนั้นนะเมื่อปีห้าเจ็ดนะอันนี้ที่นั่งคุยเนี่ยคือปีห้าเจ็ดเลย แต่ตอนนี้แม่พลอยห้าสิบเก้าแล้วผ่านมาอายุเนี่ยหกสิบเก้าปีแกแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น
อืม
อ่าฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวลองให้ต้าเนี่ยเป็นคนคุยธุรกิจให้พี่นัทฟังเพราะว่าคนนี้เขาจะเก่งในเรื่องของอธิบายแล้วก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นพี่นัทได้ดีเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวได้เจอกับต้าค่ะ
โอเคพี่นัทครับเดี๋ยวเราคุยเรื่องพื้นฐานกันก่อนครับพี่นัท
ครับ
เห็นพลอยเล่าให้ฟังว่าพี่นัทเคยเข้าไปศึกษาเคยเข้าไปทำด้วยเหรอฮะ
โอ้ นานมากแล้ว
อ๋อนานตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาเลยครับพี่
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นยี่ห้ออะไรฮะ
น่าจะ คือบัลไลท์หรือเปล่า
โอ้เฮอร์บาไลท์ตอนนั้นเป็นแบบสายวัยรุ่นไหมแบบว่าพวกแบบไมเคิลหรือพวกอะไรอย่างงี้ไหมที่แบบต้องเข้าออฟฟิศโทรหาผู้มุ่งหวังหรืออะไรอย่างงี้ไหมหรือแจกใบปลิว
อ๋อ อืม ไม่ยังไม่ขนาดนั้นอ่ะคือ คือเข้าไปฟังเข้าไปฟังอ่ะเออประมาณว่าอารมณ์เข้าไปฟัง อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้แบบ
อ๋อ
ประมาณว่าเพื่อนชวนไปไปกับเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออไปกับเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแค่ไปฟังดูรายละเอียด อ๋อแต่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรประมาณนี้นะพี่นะ
ยังยังยัง
อ๋อแล้วสำหรับ
นะฮะ
Legacy เนี่ยจริงๆเนี่ยพี่นัทได้เห็นมานานแล้วยังครับ Legacy Reborn หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมนานละนานละ
นานแล้วอะครับอืมแล้วเคยมีคนมาเล่าเล่าให้ฟังในรายละเอียดเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าเราไปหาข้อมูลจนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็รู้สึกเห็นคนในพื้นที่เริ่มทานเยอะเริ่มใช้เยอะเราก็เริ่มเริ่มสนใจมากขึ้นนะครับ
ครับ เออใช่ประมาณนั้นครับ
อ๋อ
ก็เห็นคนคนคนรู้จักเนี้ยก็
อ๋อ
มีทำบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อมีทำบ้างเนาะแล้วทีนี้เนี่ยพี่นัทมีมุมมองเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยังไงบ้างอะครับพี่
ครับผม อืม พี่ก็มองในมุมเทรนเนอร์นะ
อืม
ก็มองในมุมของคนที่แบบ ดูแลสุขภาพอะเอออย่างตัวเทรนเนอร์เองเนี้ยก็ ก่อนที่จะไป เขาเรียกว่าอะไร
แข่ง
ไปประกวดไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีอาหารเสริมกินนะไม่ว่าจะเป็น fat burn ไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
บี ซี ดับเบิล เอ เป็นทุกวันนี้ที่ที่เล่นเนี่ยเราก็มีอาหารเสริมกินเหมือนกันเออดังนั้นไอ้ไอ้เรื่องการมองอาหารเสริมเนี่ยพี่ก็มองว่า
อ๋อ
มันเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายเราแบบ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมเยี่ยมเลยครับพี่แล้วถ้าในมุมมองของพอโอเคตอนนั้นมันคงเป็นสมัยวัยรุ่นนะเนาะที่เราไปเจอเฮอร์บาไลฟ์แต่พอระยะเวลามันผ่านมาด้วยอายุที่เราเพิ่มขึ้นเนี่ยณตอนเนี้ยพี่นัทมองเกี่ยวกับธุรกิจในลักษณะแบบนี้ยังไงเช่นแบบพี่นัทมองเข้ามาใน Legacy หรือพี่นัทมองมาในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยในวัยตอนนี้ของพี่นัทเนี่ยพี่นัทมองเป็นยังไงบ้างครับ
อืม ครับ มองว่า การที่จะธุรกิจอะไรแบบนี้มันจะเลยจะเติบโตได้เนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรพื้นฐานหรือมีระบบที่แข็งแกร่งอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม ที่สนใจระบบของ เอ็ม แอล เอ็ม พวกเนี้ย
ครับครับคำว่าระบบนี่คือมันคือในเรื่องของแผนธุรกิจหรือเป็นระบบที่สามารถ
อืม
support ให้คนที่ไม่มีประสบการณ์สามารถมี step ในการก้าวเดินทีละ step ครับพี่
อืม
หรือทั้งสองอย่าง
น่าจะ น่าจะ น่าจะอันแรกก่อน เอออันแรกก่อนแล้วก็แล้วก็สนใจอันที่สองเมื่อกี้
อ๋อ โอเค อ๋อโอเคต้าเล่าให้ฟังคร่าวๆพี่จริงๆอ่ะต้าเป็นคนกรุงเทพนะพี่นัทแต่ผมก็เคยเจอพี่นัทอะในฟิตเนสอยู่ตอนนั้นที่ผมฟิตฟิตนะ
ครับ
<laughs> ช่วงที่ผมไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับแต่ว่าหลักๆเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมเนี่ยไม่รู้จักใครเลยในจังหวัดเพชรบุรีนะพี่ย้อนไปเมื่อหกปีที่แล้ว ผมเนี่ยรู้จักพี่ชายคุณพลอยคนเดียวเองคือครูเพชรที่เป็นครูสอนดนตรีครับ
ครับ
แล้วก็เจอกันใน
อืม
Facebook แล้วพอดีพี่เพชรอะทักผมมาว่าสนใจในสิ่งที่ผมทำเมื่อหกปีที่แล้วเลยนะพี่ แล้วผมก็มีโอกาสมาเล่าให้กับพี่เพชรฟังแล้วพี่เพชรก็บอกว่าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยน้องสาวเขาเนี่ยก็เริ่มอิ่มตัวกับการเป็นแม่ค้าเปิดท้ายแล้วแล้วก็มาเปิดร้านเสื้อผ้าเล็กๆที่บ้านแล้วก็เริ่มแบบคล้ายๆเริ่มแบบขายไม่ได้ดีเท่าที่ควรแล้วเนื่องจากแบบพอมันมีออนไลน์เข้ามาพอมันมีคู่แข่งที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ผมก็เลยมีโอกาสเล่าให้เขาฟังในเรื่องของผมมาทำตลาดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอยู่แล้วก็มีโอกาสที่ชวนเขาเนี่ยเข้ามาจอยกับ
อืม
Legacy ต้องบอกพี่นัทเลยครับว่ามุมมองของอาหารเสริมเมื่อ เจ็ดแปด ปี หก เจ็ด หก เจ็ด ปีที่แล้วสำหรับที่เพชรบุรีเนี่ยคนยังไม่ค่อยอินในเรื่องนี้สักเท่าไหร่คนยังอินในเรื่องของการแบบอ่ะกินให้ครบห้าหมู่ยังอินในเรื่องของการแบบว่าเดี๋ยวป่วยค่อยไปรักษาอะไรประมาณนี้ครับพี่นัท
อืมครับ
จนเราอ่ะค่อยๆทำตลาดสินค้าตัวแรกๆที่เริ่มเป็นที่รู้จักก็คือน้ำมันรำข้าว และตอนนั้นเนี่ย
ครับ
shelf ของ Legacy เนี่ยมันมีแค่ประมาณ หกเจ็ด shelf เองครับพี่ รีบอร์นก็ยังไม่มีนะพี่
อืม
Fat Burn ที่เมื่อกี้พี่พูดถึงก็ยังไม่มีกาแฟลดหุ่นก็ยังไม่มีส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ
personal care ครับในวันที่เราเริ่มต้น แต่ต้องบอกน้องพี่นัทก่อนว่าสิ่งที่ทำให้ผมอะก้าวเดินมาถึงหกปีเนี่ยเพราะผมเห็นการวางรากฐานของเจ้าของบริษัทก็คือคุณวันเนี่ยนะฮะท่านใช้ทุนจดทะเบียนทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยล้านชำระเต็ม
อืม
แล้วจากวันแรกที่ผมเห็นมีแค่ประมาณ line product ประมาณ เจ็ดแปด line อ่ะปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นสินค้ากลุ่มเกี่ยวกับเสริมอาหารหรือสินค้าของ Legacy โดยตรงเนี่ยนะฮะสินค้าน่าจะมากกว่าประมาณเกือบเกือบสี่สิบกว่ารายการละทุกครั้งที่มีการขยาย line product อะครับพี่นัทล้วนแล้วแต่เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลย
อืม อืม
แล้วพอผมทำมาประมาณปีครึ่งครับพี่แล้วมาขยายตลาดที่เพชรบุรีจังหวะนั้นเองเนี่ยเป็นจังหวะที่เพชรบุรีเนี่ยเอ้ยเป็นจังหวะที่ Legacy กำลังจะมีการขยายสาขาในพื้นที่ต่างๆภาคเหนือภาคใต้ตะวันออกตะวันตกอะไรเงี้ยครับและเผอิญว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังขยายขายสาขาภาคใต้ตอนบนดูอยู่หลายจังหวัดครับมีเพชรบุรีมีประจวบมีหัวหินมีราชบุรีแต่เผอิญว่าพลอยเนี่ยเป็นคนพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วประสบความสำเร็จตอนนั้นพลอยมีรายได้เป็น หนึ่งแสน บาทละกับ Legacy คุณวันนะครับก็เลยมาสนับสนุนนะครับคนในพื้นที่คนในจังหวัดไม่ใช่แค่มาเปิดให้ผมหรือพลอยนะมาเปิดให้กับคนในพื้นที่ทุกสายงานเลย จากเดือนแรกๆที่ยอดขายนะครับประมาณล้านกว่าบาท แต่ต้องยอมรับเลยพี่พอมันมี Reborn เกิดขึ้นพอมันมี Fat Burn ตามเข้ามาในช่วงเมื่อประมาณสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม
อัตราการเติบโตยอดขายคนที่เป็นผลลัพธ์ในพื้นที่รวมถึงตัวของพี่โอเนี่ยนะฮะก็เห็นผลลัพธ์เลยว่าจากคนที่เป็นแบบไขมันพอกตับน้ำหนักหายไปประมาณเกือบเกือบยี่สิบห้ากิโลแล้วหุ่นดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเริ่มแบบมีชื่อเสียงและคนเนี่ยก็เริ่มแบบหลั่งไหลกันเข้ามาทานประจวบเหมาะกับ ปีสองปีที่ผ่านมา Legacy มีการทำการประชาสัมพันธ์ให้กับมีเขาเรียกว่า brand ambassador ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเรามีโปรเมเอริยาจุฑานุกาลที่เป็นมือกอล์ฟอันดับหนึ่งของไทยแล้วก็ของโลกด้วยอยู่เมื่อสองปีที่ผ่านมาเรามีนักกีฬาทีมชาติไทยไตรกีฬาชื่อว่า เอ วี เอ ดี มาเป็น brand ambassador กับเราเรามีเมพิชนาถสาขากรนะครับมาเป็น brand ambassador ไอตัว Fat Burn ให้กับเราด้วยอะไรเงี้ยครับมีป๊อตโมเดิร์นดักมีเอ่อคือหลากหลายวงการนะครับพี่นัทมันเลยทำให้สินค้าของเราเนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียงและคนเหล่านี้คือเขาใช้จริงอะไรจริงด้วย จนทำให้เนี่ยยอดขายเอาว่าตั้งแต่โควิดที่ผ่านมานะครับพี่นัทยอดธุรกิจ ผมกับคุณพลอยหรือว่าสาขาจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยโตขึ้นเยอะมากเดือนล่าสุดยอดขายน่าจะประมาณแปดล้านกว่าบาท โดยที่ผม happy มากในวันที่ผมเริ่มต้นกับ Legacy ครับพี่นัทผมสมัครห้าร้อยบาทแต่ผมทำการตลาดได้เป็นร้อยๆรายการ Legacy ดูแลในส่วนของสต็อก store staff ให้กับเราทั้งหมดเลย สาขาที่อยู่ตรงเอ่อตรงตรงข้างๆ corner เนี่ยนะครับที่ Legacy มาเนี่ยผมไม่ต้องจ่ายค่าเช่าไม่ต้องจ่ายค่าเงินเดือนพนักงานไม่ต้องแบกภาระต้นทุนเรื่องของสต็อกผมแค่ใช้ตัวเองเป็นผลลัพธ์ แล้วมันเป็นแบบมันหมดยุคเลยนะพี่ในเรื่องของการง้อตื้อขอขายแต่มันจะเป็นง้อตื้อขอขอซื้อคือคนถามว่าเราไปทำอะไรมาทำไมเราถึงเปลี่ยนนั่นแหละมันเป็นการตลาดที่เรียกว่าดึงดูดคนก็เลยแบบหลั่งไหลกันเข้ามาเยอะผมมีหลากหลายวงการเลยพี่ไม่ว่าจะเป็นอบตข้าราชการพนักงานประจำเจ้าของกิจการ เข้ามาทำกันเยอะมากซึ่งจริงๆผมต้องบอกพี่นัทเลยว่าพี่นัทก็ค่อนข้างได้เปรียบตรงที่ว่าหนึ่งเราเป็นเทรนเนอร์คนเนี่ยถือว่า branding เราเนี่ยมองไปแล้วว่าเราคือคนที่มาดูแลด้านรูปร่างให้คนรูปร่างดี และถ้าพี่นัทมาเอาความรู้ของโภชนาการผมว่าพี่นัทน่าจะเคยได้ยินว่า
อืม
เจ็ดสิบ สามสิบ อะเนาะ โภชนาการเจ็ดสิบออกกำลังกายสามสิบ บางครั้งเขาทำสามสิบได้ดีแต่เจ็ดสิบอะเราบอกให้เขาไปกินเนี่ยให้เขาไปปรุงอาหารเองให้เขาไปหาวัตถุดิบเองบางทีมันก็แอบยาก
อือฮึ ครับ ใช่ใช่
แต่รีบอร์นเนี่ยมันตอบโจทย์ตรงที่ว่ามันครบมื้อครบหมู่สมส่วนคลีนปรุงและก็คลีนสารพิษเนี่ยครับ มันก็เลยทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฉันยังไม่มีเวลาในการออกกำลังกาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราทำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ดีอ่ะอย่างน้อยๆมันก็จะพอทำให้รูปร่างเราอ่ะค่อยๆดีขึ้น เพราะเรายังรู้อยู่แล้วครับว่าถ้าร่างกายเราเนี่ยกินไม่พอกับ กิโลแคลอรี่ที่เผาผลาญในแต่ละวันครับ บี เอ็ม อาร์ แต่ร่างกายกินครบร่างกายก็จะดึงพลังงานสำรองที่ชื่อว่าไขมันน่ะออกมาใช้เป็นพลังงานครับพี่นัท
อือฮึ ครับ
นะครับผมก็เลยทำตลาดตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าแบบโตมากนะฮะยอดขายอย่างที่เมื่อกี้พลอยบอกเนี่ยผมมียอดแต่ว่าผมไม่ได้มีแค่จังหวัดเพชรบุรีที่เดียวนะผมมีสายงานไปเติบโตเนี่ยหลายจังหวัดทั้งหาดใหญ่สุราษฎร์นครปฐมผมก็มีกรุงเทพแต่ว่าผมอะฐานบัญชาการผมอะอยู่ที่เพชรบุรี และพี่นัทรู้ไหมว่าพอมันมีโควิดเนี่ยผมต้องขอบคุณโควิดเลยนะทำให้ผมได้ใช้ศักยภาพของนวัตกรรมที่ชื่อว่า Zoom นี่แหละ พี่นัทรู้ไหมบางสายงานผมผมไม่เคยเจอตัวจริงเลยนะเจอผ่าน
อืม
Zoom สี่เดือนเต็มๆแต่ผมสามารถทำให้เขาใช้เวลาแค่สี่เดือนเข้าโปรเจกต์ไขมันแลกเงินกับผมมาแล้วมีรายได้รวมๆกันหนึ่งแสนบาท
อืม ครับ
เนี่ยจากการที่ผมเนี่ยมีการ training มีการพูดคุยช่วยเขาวางแผนและมี Legacy เป็น backup ในการส่ง Legacy Co กับ Kerry ด้วยส่งฟรีทั่วประเทศเมื่อสั่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปผมสะดวกสบายมากๆเลยพี่ถ้าพี่มาเห็นที่บ้านผมนะ ผมมียอดขายสิบกว่าล้านผมน่าจะต้องมีสต็อกเยอะไหมพี่ยอดขายสิบล้านเลยนะต่อเดือน น่าจะเยอะนะพี่นัทแต่ผมไม่มีเลยเนี่ยพี่มองไปเนี่ยนะผมก็จะมีแต่
อือฮึ
ตู้โชว์โต๊ะทำงานและผมก็ไม่มีสต็อกอะไรเยอะด้วยก็มีแค่สินค้าที่ผมแค่กินใช้ เพราะผมไม่จำเป็นจะต้องสต็อกใน Legacy สต็อกให้หมดแล้วผมแค่ใช้ดีบอกต่อถ้าเขาสมัครเขามีโค้ดรหัสเขาไปซื้อรหัสของเขาเองได้เลย
ครับ
อย่างเงี้ยครับนัทผมก็แค่อยากจะ
อือฮึ
intro ให้พี่นัทพอเห็นภาพอะครับว่าทุกวันนี้ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไป คนไม่ได้ร้องอีแล้วพี่ คนร้องอ๋ออ๋อคนนี้ไงทำประสบความสำเร็จได้รถใหม่ได้บ้านใหม่ได้ท่องเที่ยวชีวิตเขาเปลี่ยนมากเลยจากธุรกิจเครือข่ายทุกวันนี้มันเป็นยุคนี้แล้วพี่ ทุกวันนี้ถึงแม้เราปฏิเสธธุรกิจนี้แต่เอาจริงๆพี่เราก็ปฏิเสธที่เราจะหารายได้เพิ่มไม่ได้นะ คนเนี่ยส่วนใหญ่ทุกวันนี้ไม่ได้มีอาชีพเดียวแล้วมีหลายอาชีพ พี่เป็นเทรนเนอร์ถ้าพี่จะไปในสายนี้พี่อาจจะแบบทำอาหารคลีนของพี่เองทำแบรนด์อาหารเสริมของพี่เองมันอาจจะไปในสายนั้น อะไรก็ว่าไปถูกต้องไหมครับพี่หรือ train ออนไลน์มันก็แตกยอดไปจากการรายได้จากการเป็นเทรนเนอร์แล้วก็แตกยอดไปรายได้ที่สอง สาม สี่ ห้าอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
เออผมก็เลยอยากจะรู้ว่าจริงๆโดยส่วนตัวพี่นัทเนี่ยนะฮะ ที่แบบพยายามจะมองหาอะไรทำเพิ่มด้วยเนี่ยอาจจะด้วยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ารายได้ที่เราได้อยู่กับรายจ่ายที่มันมีมันไม่ค่อยสมดุลกันหรอครับหรือว่ายังไง
มันก็ ส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเวลาเลยอันนี้บอกเลย <laughs> เกี่ยวกับเวลา นั่นคือถ้าพี่จะ ให้มันรายได้เราดีอยู่อย่างเงี้ยเราต้องเอาเวลามันแลก
อ๋อ
อืมใช่อย่างเงี้ยอย่างอย่างพี่กลับมาเงี้ยโอ้โห
เข้าใจผม
เห็นปะ
ห้าทุ่มละ ใช่
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
<laughs> ใช่ผมเข้าใจเลยพี่ผมอะเข้าใจ concept ในการทำธุรกิจนี้นะตอนที่ผมอะเข้าใจ หนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าโรเบิร์ตคิโยซากิเขาพูดเรื่องเงินสี่ด้านเขาพูดว่าบนโลกนี้พี่เคยอ่านไหมเงินสี่ด้านงานสี่ประเภท
ครับ เคยอ่านเคยอ่าน
Active Passive
ยังอยู่บน
เอาง่าย
อยู่บนบ้านอยู่เลย <laughs> ใช่
ๆใช่ ง่ายๆเลยพี่ถ้างานอะไรก็แล้วแต่เรายังเป็นสาเหตุของรายได้ คือเราอะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดรายได้อะพูดตามตรงคือเราหยุดเมื่อไหร่รายได้หยุดพร้อมเรา
ใช่ แอคทีฟ
แต่พี่รู้ไหมว่าผมอะถักทอกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยเอาง่ายๆว่าวันแรกที่ผมเริ่มต้นผมทำ
อือฮึ
Legacy ผมทำธุรกิจเนี่ยควบคู่กับผมเป็นนักศึกษา วันแรกที่ผมเริ่มต้นผมจัดเวลาทำสามชั่วโมง
ครับ
ไปคุยสปอนเซอร์คุยโอกาสทางธุรกิจช่วงแรกๆคนก็ไม่ได้เห็นด้วยหรอกครับพี่แต่พอเราทำมากพอก้าวข้ามร้อยคำปฏิเสธเจอไปไม่ได้แบบพยายามเจอคนที่เจอคนที่ say yes เนี่ยไม่ได้ไปใส่ใจคนที่ say no เอางี้ดีกว่า จนทำให้ผมเริ่มมีคนที่หนึ่งคนที่สองและพอเราพี่นักที่ดูถ้าผมมีอย่างเงี้ยสิบคนผมสอนให้เขาพูดเป็นเหมือนผมได้ และทุกคนทำคนละสามชั่วโมงผมมีแล้วนะพี่สามสิบชั่วโมง แต่ปัจจุบันอ่ะผมถักทอมาห้าปีครึ่ง ผมมีผู้บริโภคปัจจุบันนะพี่ ฟังตรงนี้ไม่ผิดแน่นอน หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคน แต่ไม่ใช่ทุกคนจะทำเป็นธุรกิจนะมีอย่างผมอย่างพลอยอย่างพี่โอเนี่ยเป็นนักธุรกิจผมมีคนที่ทำธุรกิจเป็นคุยโปรเจกต์ไขมันแลกเงินเป็นคุยรีบอลเป็นผมว่าในองค์กรผมน่าจะมีเป็นร้อยคนนะครับ ร้อยคนคนละสามชั่วโมงผมมีชั่วโมงในการทำงานวันวันหนึ่งอ่ะสามร้อยชั่วโมงเลยนะพี่ทั้งทั้งที่ผมก็มีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง ผมเห็นความลับเนี้ยตั้งแต่ผมเห็นเจ้าของ ซี พี คุณธนินมีเซเว่นนะครับ ทำไมเซเว่นมันขายดีจังวะ เป็นเพราะว่าเซเว่นมีระบบและทุกทุกทุกร้านทำมีระบบเหมือนกันและเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงผมไม่เคยเห็นคุณธนินมาขายสักสาขาเลยแต่เขาวางระบบเขารู้เลยว่าเนี่ยเขาเปิดเซเว่นสาขาเนี่ยถ้าอยู่ใกล้โรงเรียนเด็กนักเรียนซื้ออะไรเยอะควรสต็อกอันนั้น ถ้าไปเปิดไปเปิดเซเว่นแถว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 รัชดาสิ่งที่เขาควรสต็อกไม่ใช่เครื่องเขียนนะสิ่งที่เขาควรสต็อกก็คือพวกถุงยางอนามัยพี่ว่าจริงไหมเพราะมันน่าจะขายดีมันน่าจะต้องใช้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับคือผมกำลังสื่อให้พี่เห็นภาพว่า ถ้าธุรกิจเราครับมีระบบในการ auto growing ได้อะโอ้โหผมบอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนแล้วผมมี Academy สอนด้วยนะพี่ผมมี Academy สอนผ่านซูมทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มคนดูทั่วประเทศคนเข้าต่อรอบประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบคนผมไม่รู้ว่า one message ที่เราใส่ลงไปให้เขาเนี่ยเขาจะรับได้ขนาดไหนแต่ถ้ามีใครบางคน get และทำได้นะนั่นคือเครือข่ายเราเติบโตแล้วพี่ อย่างวันพรุ่งนี้ครับพี่นัทช่วงประมาณบ่ายโมงถึงสามโมงเย็นเนี่ยผมจะมีรอบเปิดโอกาสทางธุรกิจของกลุ่มใหญ่เลยชื่อว่างาน Good Luck Good Luck ก็แปลว่าโชคดีมีหลายคนโชคดีจากการเข้างานนี้พี่และพี่รู้ไหมว่าคนที่พูดนะครับทุกคนอายุยังไม่ถึงสี่สิบทุกคนเลยนะพี่แต่มีรายได้จากการทำโปรเจกต์กับ
อือฮึ
Legacy ไม่ว่าจะเป็นไขมันแลกเงินกาแฟทำเงินหรือทุกๆโปรเจกต์ที่ Legacy มีนะพี่ไม่ต่ำกว่าคนละหนึ่งล้านบาทต่อเดือนแบบไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยพี่ แล้วถือว่าเป็นคนหนุ่มไฟแรงผมว่าถ้าพรุ่งนี้พี่นัทพอมีเวลานะครับพี่นัทไม่ต้องเดินทางไปไหนกับผมเลยพี่นัทแค่ หาที่เงียบๆเสียบ small talk และกดจิ้ม just one click คลิกเดียวพี่มาดูโอกาสได้เลย นั่นแหละผมก็เลยรู้สึกว่าทุกวันนี้พี่ธุรกิจผมนะผมต้องใช้คำว่า work from anywhere ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอยู่ที่ไหนเราก็ทำธุรกิจได้พี่ ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละมันคือธุรกิจที่มีความทันสมัยพี่รู้ไหมว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาจริงๆมันมีธุรกิจอยู่สามไทป์นะฮะที่เติบโตมากธุรกิจเกี่ยวกับพวกไลฟ์สไตล์พี่ดูดิแอป TikTok Netflix เครื่องเกม Nintendo อ่ะคนมันว่างไงก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องดูหนังเล่น TikTok หาเครื่องเกมมาเล่นมันก็เลยขายดีหรือธุรกิจเกี่ยวกับพวก Delivery ก็เป็นอะไรที่แบบบูมมากทั้งคนที่เอาร้านค้าตัวเองไป co กับพวก Delivery เช่นพวก Grab พวก Food Panda หรือคนที่เป็นไรเดอร์ เขาก็ได้งานรายได้เพิ่มขึ้นเพราะวิ่งทั้งวันไงพี่เพราะว่าคนไม่ออกจากบ้าน หรือแม้กระทั่งธุรกิจเกี่ยวกับพวกการแพทย์สุขภาพคนก็เริ่มกลัวป่วยหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นหาอาหารเสริมดีๆมาดูแลสุขภาพเพิ่มภูมิต้านทานให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นนะพี่ผมก็เลยบอกว่าทั้งหมดที่ผมพูดมานะอยู่ใน Legacy หมดเลย แต่พี่นัทยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้พรุ่งนี้พี่นัทลองดูก็ได้ครับถ้าพอแบบเอ่อมีเวลาจัดเวลาได้แค่สองชั่วโมงเองพี่บ่ายโมงถึงสามโมงเย็นพี่จะอยู่ที่ฟิตเนสก็ได้นะ แต่พี่หาที่เงียบๆเสียบหูฟังหรืออาจจะลงมาที่ เค เอฟ ซี ข้างล่างก็ได้แล้วพี่ลองเสียบหูฟังลองฟังอย่างตั้งใจนะผมว่าพี่นัทเนี่ยจะเริ่มพอพอพอเข้าใจในมุมมองที่ผมพยายามจะแบ่งปันกับพี่อะว่ามันเป็นยังไงบ้าง นั่นแหละครับพี่นัท ฟังดูแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
อืม ก็ ฟังดูแล้วก็ พี่ก็เข้าใจนะประมาณนี้แหละพี่ก็เข้าใจสิ่งที่ต้าพูดอ่ะเออ แต่ว่า
ผมแค่อยากมาตอกย้ำ
อืม
ว่าจริงๆก็คือแบบนี้แหละครับพี่อืม
ใช่ อืม
แบบนี้แหละแต่เพียงแต่ว่า เอ่อผมประสบการณ์ผมประมาณ ห้าหก ปีใน Legacy เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมสามารถแบ่งปันกับพี่เนี่ยในมุมมองได้ในระดับหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าถ้าพี่เจอพรุ่งนี้พี่จะได้เจอที่ปรึกษาของผมท่านหนึ่งชื่อพี่ทอม พี่ทอมเนี่ยอายุมากกว่าผมมาประมาณสองปีครึ่งปัจจุบันแกน่าจะประมาณสามสิบเก้านะฮะ แต่ปัจจุบันที่ปรึกษาผมคนนี้พูดคนสุดท้ายนะครับพี่จะมาพูดถึงว่า ระบบที่เขามีอ่ะสามารถทำให้คุณเริ่มต้นแบบมืออาชีพได้ปัจจุบันที่ปรึกษาผมคนนี้มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะพี่ประมาณเดือนละประมาณหกล้านบาทต่อเดือนอ่ะจาก Legacy ผมไม่รู้พี่พี่นัทเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงอ่ะขึ้นอยู่กับสามสิ่งเพื่อนที่เราคบหนังสือที่เราอ่านสังคมที่เราอยู่ และ สามถึงห้า คนที่เราคุยมากที่สุดในแต่ละวันในแต่ละเดือน มีผลกับค่าเฉลี่ยของรายได้เราเลยนะพี่พี่
ใช่
เออ
ครับ
ผมบอกเลยว่าผมมาเดินมาไกลตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าผมอะไม่เคยทำงานประจำเลยนะผมทำแต่เครือข่ายเป็นอาชีพแต่พอผมทำเครือข่ายผ่านมาประมาณสี่ปีกว่าผมอะเพิ่งมาเจอพี่ทอม แล้วผมอยู่กับพี่ทอมมาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วชีวิตผมค่อยๆดีขึ้นทุกๆปีเลย แล้วก็ทำให้ผมเข้าใจธุรกิจเนี้ยเพิ่มมากขึ้นในการทำงานกับผู้คนนะครับ แล้วมันเป็นธุรกิจที่เบาตัวมากเลยพี่สิบล้านบาทที่เป็นวอลลุ่มผมเนี่ยนะฮะผมไม่ต้องจ่ายเงินเดือนใครเลยผมไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้กับ Legacy เลยด้วยซ้ำเพราะ Legacy ดูแลส่วนนี้ผมดูแลเฉพาะกลุ่มผู้บริโภคที่ผมดูแลอยู่คือมันแบบมันเป็นธุรกิจที่เบาตัวจริงๆ และยิ่งทำไม่ใช่ยิ่งยุ่งนะพี่ยิ่งทำวางระบบไว้เราจัดสรรเวลาได้มากขึ้น อย่างวันเนี้ยผมนั่งคุยกับพี่อ่ะ เอ่อห้าทุ่มผมก็จัดเวลามามาคุยกับพี่ได้สบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนแบบว่ามันเป็นโอกาสที่แบบ เรียกว่าล้ำสมัยทันสมัยแล้วก็นำสมัยมากๆครับ Legacy เนาะแล้วพรุ่งนี้ถ้าพี่ได้ฟังนะพี่จะได้เจอ ที่ปรึกษาผมอีกคนหนึ่งอายุเท่าผมเลยครับ ชื่อคุณจาอายุสามสิบหกปีเป็นอดีตนักข่าวสายการเมืองจบเกียรตินิยมอันดับสองที่ราชภัฏนะฮะแล้วเขาก็มีเงินเดือนประมาณ หมื่นห้าพัน สองหมื่น แต่พอเขามาจับเครื่องมือธุรกิจนี้นะครับเดือนที่ผ่านมาเขาทำโปรเจกต์ไขมันแลกเงินแล้วเขาจะมาพูดเรื่องของโภชนาการตรงนี้ด้วยนะพี่นัท เดือนที่แล้วเขาได้ประมาณล้านสามครับพี่ แล้วเขาได้อย่างเงี้ยหลักล้านนะพี่ได้อย่างเงี้ยตั้งแต่เขาขึ้นมานะเขาได้ติดต่อกันประมาณสามเดือนกว่าแล้วแต่ก่อนหน้านี้เขาก็ประมาณหกแสน
อืม
เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสนค่อยๆขึ้นมาแต่พอช่วงโควิดนี่คือเขาขึ้นล้านเลยพี่ และขึ้นแบบต่อเนื่องไม่มีตกด้วย พี่นัทว่าทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดนะพี่ว่างานพวกนี้น่าฟังไหมถามจริงๆ
<laughs> น่าฟังน่าฟัง
เออเข้าใจแหละว่าพี่อาจจะต้องเอาเวลาไปแลกเพื่อเราจะได้รายได้กลับมาแต่ผมเชื่อว่าถ้าเรา พูดง่ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะพี่เขาบอกว่าอย่าเสียดายสี่สิบปีที่ทำมา ให้เราเสียดายยี่สิบปีสามสิบปีที่เหลืออยู่ดีกว่า เพราะตอนนี้เรี่ยวแรงยังโอเคแต่ลองนึกภาพพี่คลื่นลูกใหม่มันมาเรื่อยๆ เราต้องลองดูว่าถ้าสมมุติว่าเรี่ยวแรงเราเริ่มตกลงมีรุ่นใหม่เกิดขึ้นคลื่นลูกใหม่แล้วเขาอาจจะสามารถมีกำลังวังชาแล้วเขาอาจจะแบบ คล้ายๆเหมือนทำงานหนักได้หนักกว่าเราอย่างเงี้ยบางทีมันก็โดนส่วนแบ่งทางการตลาดที่หายไปพี่นัทว่าเป็นไปได้ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ นั่นแหละครับ ก็เลยอยากมาแบ่งปันกับพี่แหละครับแล้วก็จริงๆอยากชวนพี่ได้มีโอกาสได้เข้างานแบบนี้แหละเพราะโชคดีมากคือไม่ใช่ว่าพี่จะสนใจตอนนี้แล้วมันจะจัดพรุ่งนี้นะเขาแพลนงานนี้มาประมาณสองเดือนเต็มๆแล้วและโชคดีที่มันจะจัดพรุ่งนี้พี่จะได้มาเห็นโอกาสเร็วๆและพอพี่ดูแล้วปุ๊บผมอ่ะอาจจะค่อยคุยในเรื่องของสิทธิประโยชน์ห้าคุ้มให้พี่ฟังว่าทำไมรายได้ธุรกิจ
อืม
Legacy มันถึงหลากหลายทั้งรายได้จากการขายรายได้จากการขยายทีมรายได้จากการชวนคนมาซื้อกินซื้อใช้ที่นี่ และต้องบอกเลยนะพี่สิ่งแวดล้อมในเพชรบุรีค่อนข้างเอื้ออำนวยให้เราสำเร็จได้ง่ายเลยหนึ่งพี่ใกล้โค้ชก็คือพลอยกับผมอยู่ในพื้นที่เพชรบุรีสองเรามีศูนย์กระจายสินค้าที่เราไม่ต้องสต็อกของเอง ลูกค้าอยากได้ของก็ไปเบิกของเองได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับสามเรามีผลลัพธ์รีวิวของคนในพื้นที่โคตรเยอะเลย คือผมว่าองค์ประกอบทุกอย่างพร้อมมากเหลือแค่ตัวพี่นัทแหละครับ ถ้าพี่นัทรู้สึกว่าฟังผมมาตรงนี้ประมาณสักสิบกว่านาทียี่สิบนาทีเนี่ยแล้วรู้สึกว่าแบบเออเฮ้ยต้าพูดมันก็เข้าท่าว่ะมันก็มีเหตุมีผล ลองดูพี่ลองจัดเวลาเข้ามาศึกษา นั่นแหละครับ โทรศัพท์ป่ะครับพี่นัท โอเคนั่นแหละครับพี่นัทอยากถามอะไรผมเพิ่มเติมไหมครับ
เหมือนเสียงมันหายไป โอเคครับมา
โอเค ก็นั่นแหละครับก็คือ พี่นัทอยากจะมีอะไรสอบถามผมเพิ่มเติมไหมครับตรงนี้อยากได้ข้อมูลส่วนไหนเพิ่มไหมครับพี่
อืม ก็เอาไว้
ถ้าเบื้องต้นนะ ถ้าเบื้องต้นผมแนะนำอย่างนี้พี่พี่อาจจะสมัครไว้ก่อนก็ได้ครับในฐานะที่แบบว่าเราอาจจะเข้ามาเป็น partner กับ Legacy เพราะ Legacy สมัครห้าร้อยเนี่ยจะได้สินค้า tester สามตัวสองในสามคือเครื่องดื่มที่อยู่ในเซต Reborn ด้วยนะครับก็คือตัวของ Nutri Pro แล้วก็ตัว Flow ล้าง Detox และก็ได้ยาสีฟันเกรดเดียวกับ Dentiste ไปลองใช้ด้วยนะครับหนึ่งหลอดในขนาดทดลองนะพี่แล้วยังได้ประกันอุบัติเหตุจากจากกสิกรเนาะถ้าเรารับ cashback รับรายได้จาก Legacy ผ่านกสิกรเนี่ย สองแสนสอง หมื่น แล้วพอเราได้รหัสปุ๊บเนี่ยนะครับพี่เดี๋ยวผมจะพาพี่เนี่ยเข้าไปดูในเขาเรียกว่าระบบปฏิบัติการหลักล้านในการคิดคำนวณรายได้ด้วยว่าพอเรามีรหัสเรามีสมาชิกเราสามารถที่จะเข้าระบบและเข้าเข้าไปซื้อของด้วยตัวเองได้เลยส่วนเดี๋ยวขั้นตอนว่าเราจะเริ่มต้นยังไงนั้นเนี่ยผมอยากให้พี่เนี่ยดูต่อจากการที่พี่เนี่ยได้มีโอกาสได้เข้างานกู๊ดลักในวันพรุ่งนี้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับพี่นัท อืม
อือฮึ ได้ครับแล้วเกิด แล้วพรุ่งนี้เราก็พี่ก็จะได้ลิงก์มาอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์นี้ให้ครับ เป็นลิงก์ Facebook กลุ่มปิดคือพรุ่งนี้ด้วยปริมาณคนตอนนี้มีคนลงทะเบียนเข้ามาใน Facebook กลุ่มปิดอ่ะ สี่พัน คนแล้วพี่ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบผมตื่นตาตื่นใจมากเลยนะลองนึกภาพว่าถ้าไม่ใช่ช่วงโควิด สี่พัน คนเนี้ยต้องไปจัดไบเทคบางนาพี่ไม่ก็ Impact เมืองทองแต่เนี่ยพอเราผ่านพอพอการใช้เขาเรียกว่า video conference หรือใช้อะไรอย่างเงี้ยครับเราอยู่ที่ไหนเราก็เข้ามาดูได้พร้อมๆกันเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ Facebook เนี่ยให้พี่ add ผ่าน Facebook พี่มาแล้วเดี๋ยวพี่แคปหน้าจอ Facebook ส่งให้พลอยเดี๋ยวผมจะได้รับ add เข้ามาแล้วเดี๋ยวประมาณสักเกือบเกือบบ่ายโมงครับเขาจะเริ่มมีการ rerun แล้วและเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ตรงนี้ให้พี่กดคลิกอีกทีนึงในการที่แบบเข้าไปที่ Facebook กลุ่มปิดตรงนั้นมันใช้เวลาประมาณไม่เกินสองชั่วโมงนะพี่ประมาณบ่ายโมงถึงสามโมงเย็นพี่นัทลองจัดสรรเวลาดูแล้วกันว่าพรุ่งนี้จะพอมีเวลา ในช่วงนี้ยังไงบ้างแต่ช่วงที่เป็นไฮไลท์ที่สุดน่าจะอยู่ช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงสุดท้ายที่พี่จะได้เจอที่ปรึกษาผมที่ได้เลยได้เดือนละหกล้านนะครับชื่อพี่ทอมอ่ะ พี่จะทำให้พี่เห็นภาพเลยว่าโหอุตสาหกรรมธุรกิจตรงนี้มันมีคนประสบความสำเร็จได้จริงแล้วก็เดี๋ยวหลังจากตรงนั้นปุ๊บเนี่ยผมอาจจะขอเวลาพี่นัทอีกประมาณสักห้านาทีสิบนาทีในการเดี๋ยวจะส่งลิงก์ซูมมาคุยใน
อืม
private อย่างเงี้ยส่วนตัวกันอีกทีนึงก็ได้ครับพี่
ครับผม
น่าจะประมาณนั้น งั้นเดี๋ยวถ้าพี่นัทสะดวกพี่นัทอาจจะเอาบัตรประชาชนนะครับวางบนกระดาษ เอ สี่ พร้อม Book Bank นะครับแล้วก็เขียนว่าใช้ในการสมัคร Legacy ก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะได้มีรหัสให้กับพี่นัทและเผื่อว่าพี่นัทจะได้เอารหัสไปเข้าระบบดูก่อนเบื้องต้นก็ได้อะไรเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวเผื่อว่าพรุ่งนี้มีเวลาจะเอาชุดสมัครไปให้พี่นัทด้วยที่ที่ Fitness Fun อะไรประมาณนี้ครับ
ครับผมโอเคครับ
โอเคครับประมาณนี้ครับพี่สวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ